นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับลูก พ่อแม่ โดยเฉพาะพ่อของเราแม่ของเราที่อยู่กับเราเนี่ย เป็นผู้ที่ดีที่สุด พูดพร้อมกันพ่อแม่ดีที่สุด
พ่อแม่ดีที่สุด
ไม่มีใครดีเกินกว่าพ่อแม่ของเราแล้วนะครับ
ไม่มีใครดีกว่าพ่อแม่
คุณครูจะเล่าเรื่อง เด็กหญิงมะยมให้ฟัง เด็กหญิงมะยมเนี่ยอยู่กับแม่มาตั้งแต่เล็กพ่อของเขาเสียชีวิต เขาอยู่กับแม่ของเขาสองคนแม่เลี้ยง น้องมะยมมาตั้งแต่เล็กๆครับน้องมะยมอยู่กับแม่มาจนถึงชั้นป หก ครับน้องมะยมไปขึ้นชั้นป หก มีเพื่อน เพื่อนของน้องมะยม เขารักกันดูแลกันทั้งการทำการบ้านทั้งการปรึกษาหารือทั้งการกินข้าวทั้งการซื้อขนมเข้าไปด้วยกันสองคนนี้รักกันทำให้น้องมะยมมีความผูกพันกับเพื่อนแต่น้องมะยมไม่เคยช่วยแม่ทำงานบ้านเพราะแม่รักน้องมะยมมากน้องมะยมอยู่กับแม่สองคนแม่ไม่ให้น้องมะยมทำอะไรเลยจนถึงป หกแม่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มีอาชีพทำนาถอนหญ้าตามป่าครับ วันหนึ่งแม่ไปถอนหญ้าในนา หญ้าบาดมือแม่ น้องมะยมเลิกโรงเรียนมาวันศุกร์ แม่บอกว่าให้น้องมะยมไปล้างจาน ไปช่วยแม่หน่อยเพราะว่าแม่แสบมือไปช่วยแม่ซักผ้าหน่อย น้องมะยมบอกว่า หนูทำไม่เป็น การที่ทำไม่เป็นเพราะว่าไม่เคยทำเลยและแม่ก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้ทำจึงทั้งสองฝ่ายพอๆกันฉะนั้น จึงเกิดคำนี้ขึ้นมา หนูไม่ใช่ลูกที่ดีของแม่ใช่ไหม หนูเป็นคนไม่ดี หนูไม่ใช่ลูกที่ใช่ของคุณแม่ หนูจะไปอยู่กับเพื่อน แม่เสียใจ ลูกจ๋าลูกจะไปอยู่กับใครแล้วลูกจะไม่ซักผ้าลูกจะไม่ถูบ้านลูกจะไม่ ทำกับข้าวลูกจะไม่ล้างจานลูกจะไปอยู่กับใครได้หนูจะไปอยู่กับเพื่อนของหนูที่บ้านโนนสูง เก็บเสื้อผ้าได้ไปเลยแม่ร้องไห้มองตามลูกลูกไปแล้ววิ่งไปเลย เพื่อนมารอรับอยู่หน้าบ้าน รถใส่มาครับ ไปถึงบ้านของเพื่อน เพื่อนเขาบอกให้ซักผ้า ไปนั่งซักทำยังไงสอนจะหน่อยซักผ้าเพื่อนเขาบอกให้ล้างจานให้มะยมล้างจานช่วยเพื่อน เพื่อนของเขาทำเป็นหมดทุกอย่างเพราะแม่ของเขาสอนไว้ เพื่อนของเขาที่อยู่บ้านโนนสูงรู้การทำบ้านทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นซักผ้าล้างจานหรือว่าการรีดผ้าหรือว่าการกวาดบ้านถูบ้านเขาช่วยแม่เขามา ไปอยู่กับเขาน้องมะยมไปอยู่กับเพื่อน ทำทุกอย่างเหมือนเขาทำไม่เป็นเพื่อนเขาก็สอนให้ทำ อยู่วันเสาร์อยู่วันอาทิตย์วันอาทิตย์มาเล็บเน่ามือเน่าเพราะเวลาซักผ้าล้างจานแล้วไม่ล้างมือ สารเคมีในผงซักฟอกของกัน คิดถึงแม่ เพื่อน เราไม่ไหวนะมือเราเน่าเราจะกลับไปหาแม่เรา ไปก็ไปสิเพื่อนเขาไม่สนใจไปก็ไปสิเขาบอก น้องมะยมกลับมาหาแม่แม่รีบกอดเลยลูกไปไหนมาลูกสบายดีไหมลูกได้กินข้าวไหมผลักแม่ออก ไม่ต้องมากอดหนู เห็นไหมเนี่ย ให้ซักผ้าเป็นยังไงมือเน่าเลยเอาลูกไปทำอะไรอยู่ที่บ้านเพื่อนเขาให้หนูซักผ้าเขาให้หนูล้างจานให้หนูกวาดบ้านเอา จริงเหรอลูกทำไมลูกแม่โดนทำร้ายอย่างเงี้ยแม่ก็เป็นห่วงเขาอีกลูกโดนทำร้าย หนูกลับมาแม่ลูกแม่จะไม่ให้หนูทำอะไรแล้วลูกไปทายาลูกแม่เป็นห่วงลูกรักลูกมาก ลูกพูดกับแม่ว่ายังไง หนูมาแค่นี้แหละแล้ววันต่อไปหนูก็ไปนอนกับเพื่อนอีก หนูไม่ได้นอนกับแม่แล้วเพราะหนูอยู่ไปเดี๋ยวแม่ก็ว่าหนูไม่ดีหนูไม่ใช่คนที่ใช่ของแม่หนูไม่ใช่ลูกที่ดีของแม่ มะยมพูดกับแม่ มะยมกลับไปอยู่กับเพื่อนอีก ปรากฏว่า เพื่อนของมะยมมีพี่ชาย พี่ชายพาเพื่อนของพี่ชายมาที่บ้าน พี่ชายของเพื่อนมะยม เห็นมะยมกำลังจะอาบน้ำขอไปกอด มะยมบอกว่าพี่อย่าทำหนูอย่าทำแบบนี้หนูกลัว พี่ของเพื่อนมะยมบอกว่า เฮ้ย จับแค่นี้ก็ได้ อ่อนจัง พี่คนผู้ชายเขาพูดกับผู้หญิง ไม่ใจเลย จับแค่นี้ก็ได้ เราจะให้ผู้ชายเข้ามาจับมากอดเราไหมครับ
ไม่
ไม่ใครๆก็ห่วงเขาจะก็รักผู้ชายเขาเหมือนกันจะให้เขามากอดมาจูบเราก็ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องหวงดูแลของเรา ดูแลร่างกายของเราคนอื่นจะมาจับไม่ได้ ครับ พอตื่นขึ้นมาในวันนั้น ไปนอนกับเพื่อน เฮ้ยเพื่อนกางเกงในกับเสื้อชั้นในของเราหาย มะยมพูดกับเพื่อน เฮ้ยจะไปรู้เหรอ